รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เราเดินทางผ่านศิลปะมาหลายยุคหลายสมัย วันนี้เรามาชมศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์กัน ยุคนี้สมัยนี้มีศิลปะที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นพิเศษ หลากหลายรูปแบบหลากหลายวัฒนธรรมรวมไว้ในสมัยรัตนโกสินทร์ ไปดูไปชมศิลปะในสมัยนี้กันเลยครับ ศิลปกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์จัดได้ว่างดงามเป็นอย่างยิ่ง หลักๆแล้วมีอิทธิพลดังนี้ ในประการที่ 1 มีอิทธิพลในการสร้างสรรค์สืบทอดมาจากสมัยอยุธยา เรียกว่าถอดแบบกันมาเลย การที่ 2 คือรับอิทธิพลมาจากจีน การที่ 3 ก็คือรับอิทธิพลมาจากตะวันตก ในคลิปวิดีโอชุดนี้จะกล่าวถึงศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์ในทางทัศนศิลป์ที่เป็น 3 แขนงที่สำคัญอันได้แก่ จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม แขนงที่ 1 จิตรกรรมไทย จิตรกรรมไทยก็จะมีรูปแบบหลักๆ ก็คือรูปแบบไทยและรูปแบบที่เป็นอิทธิพลของต่างชาติ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาที่เป็น สมัยรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 2 รัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ในช่วงเวลาที่เป็น 6 รัชสมัยนี้จะมีงานจิตรกรรมที่แตกต่างกันไปตามยุคตามสมัย จากภาพแรกจะเป็นอิทธิพลของอยุธยาในเนื้อหาที่เป็นพุทธศาสนา ช่วงเวลานี้กำลังเร่งสร้างบ้านสร้างเมืองจึงมีการถอดแบบของงานจิตรกรรมไทย จากสมัยอยุธยามาไว้ที่วัดพระแก้วทั้งหมด นิยมที่จะใช้สีแบบพหุลงและมีการปิดทองลงไปในภาพวาดเพื่อเพิ่มแสงสีภายในภาพให้เกิดความแพรวๆ เป็นจุดเด่นที่น่าชมน่ามอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธประวัติเป็นส่วนใหญ่ในช่วงเวลาของรัชกาลที่ 1 มาถึงช่วงเวลาที่เป็นสมัยรัชกาลที่2กษัตริย์ทรงนิยมที่จะสร้างสรรค์ในแนวที่เป็นวรรณคดีไทย จึงมีเนื้อหาของภาพวาดที่เป็นวรรณคดีไทยในเรื่องรามเกียรติ์เป็นส่วนใหญ่ นิยมจัดภาพในแบบสองมิติตามแบบอย่างโบราณ ช่วงเวลาสมัยรัชกาลที่ 3 เนื่องจากมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนทำให้มีวัฒนธรรมในการวาดรูปตามแบบอย่างของจีน โดยที่มีวัฒนธรรมในการแต่งกายการก่อสร้าง และอื่นๆ ปรากฏให้เห็นในภาพวาดแบบไทยๆ ผสมผสานเข้าด้วยกันตลอดจนหลักการจัดภาพในแบบที่เป็นการมองจากด้านบนลงมา ซึ่งเราเรียกว่าตานกมองหรือ Bird Eye View เริ่มมีเกิดขึ้นในต้นรัชสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นต้นมา นี่คือช่วงเวลาของจิตรกรรมไทยในสมัยรัชกาลที่ 3 ตามแบบอย่างของวัฒนธรรมจีน ในช่วงเวลาสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นช่วงเวลาที่มีการปรับเปลี่ยนมีการติดต่อกับชาติตะวันตกทำให้วัฒนธรรมในการวาดรูปเป็นไปตามแบบอย่างตะวันตก โดยที่เริ่มทยอยเข้ามาทีละเล็กทีละน้อย ในระยะแรกนำหลัก perspective หรือทัศนียภาพตามแบบอย่างของตะวันตก เข้ามาผสมผสานกับความเป็นจิตรกรรมไทยโบราณทำให้มีมิติภายในภาพที่เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นสองมิติ ในยุคนี้สมัยนี้เริ่มมีเนื้อหาที่แปลกใหม่และมีมุมมองที่เป็นสามมิติลึกเข้าไปภายในภาพ โดยศิลปินที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานี้ก็คือขรัวอินโข่งซึ่งท่านได้นำหลักการวาดรูปของตะวันตก ซึ่งเป็นแนวเหมือนจริงนำเข้ามาผสมผสานกับความเป็นจิตรกรรมไทยทำให้มีความแปลกใหม่ และที่แปลกมากๆก็คือมีการนำรูปแบบของการวาดภาพเหมือนมาวาด โดยเฉพาะภาพนี้ก็คือพระบรมสาทิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 4 ซึ่งกำลังเสด็จทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดเป็นภาพเหมือนภาพแรกๆของไทย จากภาพนี้ก็คือช่วงเวลาสมัยรัชกาลที่ 6 ที่นำรูปแบบของการเขียนภาพเหมือนจริง มาใช้กับวรรณคดีไทยเรื่องมหาเวสสันดรชาดก เป็นรูปแบบที่มีความแปลกใหม่เกิดขึ้นในวงการศิลปะของไทยตั้งแต่ช่วงเวลานั้นเป็นต้นมา แขนงที่ 2 ประติมากรรม ในแขนงนี้ก็มีลักษณะของการสร้างสรรค์ คล้ายๆกับงานจิตรกรรมไทย ก็คือในช่วงแรกๆของการเริ่มสร้างกรุง โดยเฉพาะช่วงของรัชกาลที่ 1 ก็จะนำแบบอย่างของความเป็นประติมากรรม โดยเฉพาะองค์พระพุทธรูปมาจากสมัยอยุธยา เพราะว่าช่วงแรกๆยังไม่มีเวลาที่จะมาสร้างงานศิลปะ ต้องการที่จะเร่งสร้างบ้านเมืองให้เสร็จอย่างรวดเร็วเพื่อความเข้มแข็ง จะได้ไม่มีศัตรูมารุกราน จึงใช้วิธีการอัญเชิญพระที่มีอยู่ทางภาคเหนือมาประดิษฐานยังกรุงเทพมหานคร เช่น พระแก้วมรกตองค์นี้ ซึ่งก็ถูกอัญเชิญไปยังหลายๆที่ และสุดท้ายก็มาอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะอยู่ที่วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเอง ซึ่งก็จะมีเครื่องทรงในการผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาลของไทยทั้ง 3 ฤดู ได้แก่ทรงเครื่องฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว และก็เป็นพระสุโขทัยไตรมิตร พอมาถึงช่วงรัชกาลที่ 4 องค์พระพุทธรูปเริ่มมีการปรับเปลี่ยนตามแบบอย่างตะวันตก จากภาพนี้ก็คือพระคันธละตามแบบอย่างของอินเดีย ช่วงเวลานี้มีการปรับเปลี่ยนองค์พระพุทธรูปของไทยให้คล้ายมนุษย์สามัญตามแบบอย่างพระคันธละของอินเดีย คือปรับให้เหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้น จากภาพนี้ก็จะเป็นประติมากรรมในช่วงรัชกาลที่ 3 ไม่ใช่พระพุทธรูป ไม่ใช่เทพที่ไหน แต่เป็นประติมากรรมในแบบอย่างของจีนที่เรานำเข้ามาในช่วงของรัชกาลที่ 3 และนี่ก็คืองานศิลปะในสมัยรัชกาลที่ 2 ที่เป็นงานฝีมือหัตถ์ของรัชกาลที่ 2 โดยตรงคือการแกะสลักบานประตูวัดสุทัศน์เทพวราราม ถือว่างดงามอย่างยิ่ง นอกจากงานประติมากรรมดังกล่าวแล้ว ก็จะมีงานประติมากรรมที่เป็นรูปสัตว์หิมพานต์เพื่อใช้ในการตกแต่งวัดวาอาราม ก็จะเป็นรูปแบบต่างๆ มากมายทั้งครุฑทั้งนาคทั้งหงส์ทั้งกินรี มีเยอะแยะโดยทั่วไปเพื่อเป็นการก่อให้เกิดความงดงามในงานสถาปัตยกรรม และเราก็มาถึงแขนงสถาปัตยกรรม ในแขนงนี้ก็เช่นเดียวกับจิตรกรรมและประติมากรรม นั่นก็คือช่วงแรกๆเป็นไปตามแบบอย่างอยุธยา และต่อมาก็มีการสร้างให้เป็นรูปแบบของตนเอง ในช่วงรัชกาลที่ 4 เริ่มมีการรับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามา ดังนั้นสถาปัตยกรรมในยุคสมัยที่เป็นรัตนโกสินทร์จึงมีความหลากหลายน่าดูน่าชมเป็นพิเศษ จากภาพนี้ก็เป็นแบบอย่างของสถาปัตย์ในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นไปตามอิทธิพลของชาติจีน แต่นำเข้ามาแบบผสมผสานกับความเป็นไทย จากเดิมที่หลังคาโบสถ์วิหารจะมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แต่ภาพนี้มีการปรับเปลี่ยนให้มีองค์ประกอบของโบสถ์วิหารที่น้อยลง และเป็นไปตามแบบอย่างของจีนก็คือเป็นลายมังกรเป็นลายใบเทศ เช่น โบสถ์วิหารที่วัดบวรนิเวศ เห็นว่าไม่มีบัวหัวเสา ไม่มีช่อฟ้า ภาพนี้ก็คือโบสถ์วัดเทพธิดาราม นี่คือความงดงามในงานสถาปัตย์ช่วงเวลาที่เป็นรัชกาลที่ 3 ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการรับอิทธิพลในการก่อสร้างมาจากชาติตะวันตก ดังนั้นจึงเป็นไปตามค่านิยมของยุคสมัย จากภาพนี้ก็คือการรับอิทธิพลจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์มาสร้างเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม และในภาพนี้ก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเห็นได้ว่างดงามอลังการเป็นอย่างยิ่ง เป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างไทยที่มียอดปราสาทถึง 3 ยอด และมีตัวอาคารที่เป็นไปตามแบบอย่างของตะวันตกอย่างงดงาม ซึ่งคนไทยนิยมเรียกว่าฝรั่งสวมชฎา เมื่อมีศิลปะเกิดขึ้นก็ต้องมีศิลปินอย่างแน่นอน เรามารู้จักศิลปินที่สำคัญในยุคสมัยนี้กันบ้าง ช่วงเวลานี้มีศิลปินเกิดขึ้นแล้ว ท่านที่หนึ่งก็คือขรัวอินโข่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญที่นำแบบอย่างของตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับความเป็นจิตรกรรมไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านคือขรัวอินโข่ง เป็นบุคคลที่สำคัญที่น่าจดจำไปอย่างยิ่ง ทำให้งานจิตรกรรมไทยนั้นมีการพัฒนาจากรูปแบบหนึ่งมายังอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งได้เจริญมาถึงปัจจุบันในลักษณะของการจัดภาพให้มีความลึกที่เป็นสามมิติด้วยหลักทัศนียภาพ ศิลปินท่านที่สองก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งถือเป็นบุคคลที่สำคัญที่คนไทยให้ฉายาว่านายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม เพราะท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ได้ทำนุบำรุงฟื้นฟูงานศิลปะของชาติในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นมาถึงตอนกลาง ในทุกๆแขนงทำให้ศิลปะของไทยมีความเจริญอย่างเห็นได้อย่างชัดเจน นี่คือบุคคลที่สำคัญที่เราให้ฉายาว่านายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม ทุกท่านจะเห็นแล้วว่าศิลปะไทยนั้นเป็นศิลปะที่จัดได้ว่าเป็นมรดกตกทอด เป็นศิลปะประจำชาติที่งดงามน่าภาคภูมิใจ น่าที่จะช่วยกันอนุรักษ์รักษาให้คงอยู่สืบไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน มิให้เสื่อมคลายจางหายไปจากความเป็นไทย หวังว่าทุกท่านคงจะชอบศิลปะไทยนะครับ